ไข่ดาวไม่สุกแต่ข้างนอกกรอบ มันจะเยิ้มแบบนี้ทุกคน นี่
อ่ะมาเริ่มผัดกะเพรากันเลยนะคะ มีกระตะไคร้นะคะกระตะไคร้แล้วก็ พริกแห้งแล้วก็กระเทียมนะคะตำให้ละเอียดประมาณนี้เลย แล้วก็เอานำลงไปผัดนะ ที่ใส่ใบมะกรูดเพราะว่าเราไม่มีใบกะเพรานะคะ พี่เพนไม่มีใบกะเพรา หัวใจไก่นะคะ พี่เพนต้มไว้แล้วค้างคืนแล้วใส่ตู้เย็นไว้มันจะเป็นวุ้นแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรแล้วก็เอามาผัดให้แห้งเลยนะคะ หลังจากนั้นก็พี่เพนก็จะมีถั่วหั่นถั่วแล้วก็มีพริกสดนะคะ หั่นพริกชี้ฟ้าแล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ หั่นผักเสร็จแล้วก็เอาไป ผัดรวมกันนะคะ ก็มีใส่น้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ซอสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ชูรสครึ่งช้อนชานะคะ ตัดภาพมาที่ ทอดไข่ดาวเลยนะคะ ทอดไข่ดาวลาวานะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่เพนทำนะคะ <laughs> ยังทำครั้งแรกนะคะ ยังออกมาไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ยังไม่สวยพอนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าทำครั้งแรกเราได้ทำไม่แตกก็ถือว่าโอเคแล้วใช้ได้ค่ะ กินได้เหมือนเดิม <laughs> แซ่บนัวครัวพี่เพ็ญสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาพ้อพบกับพี่เพ็ญอีกแล้วมื้อนี้ สิพามากินพี่เพ็ญสิพามากินอันกะเพราไข่ดาว กะเพราไก่กะเพราหัวใจไก่ มากินกันเลยนะคะ แล้วก็อันมีอันนี้พี่น้องจ๋ามีอันนี้พร้อมจ้ะ หูหมู นี่หูหมูซอยแล้วก็สิจิ้มแจ่วข้าวคั่ว แจ่วข้าวคั่วข่อยอยู่พี่นี่ แจ่วข้าวคั่วเฮ็ดแล้วแล้ว เปรี้ยวคัก นี่แจ่วข้าวคั่วสิกินกับ โอ้ยหลายอย่างแต่มื้อนี้สิกินเบิดบ่สิกินอันใดเนาะก่อนบัดนี้โอ้กินกะเพราก่อน <laughs> กินกะเพราก่อนนะจ๊ะเนาะ กินกับไข่ดาว ไข่ดาวไม่สุกนะคะ ไข่ดาวข้างนอกกรอบ ข้างในไม่สุก นะคะ ดูให้ดู แบบเยิ้มนะคะ ทุกคนเยิ้มมาก ไข่ดาวไม่สุกแต่ข้างนอกกรอบ มันจะเยิ้มแบบนี้ทุกคน นี่ อร่อยกินกับไข่ดาวมันเข้ากัน กินกับไข่ดาวมันเข้ากัน กินกับกะเพรา ไข่ดาวลาวานะคะทุกคน กรอบ หัวใจนี่ก็ต้มซะก่อนจึงเอามาผัดจ้ะเอามาผัดกะเพราต้มซะก่อน มันจั่งบ่หยาบคือให้แขวบ่ดี พวกไตไก่พวกอันกึ๋นไก่จั่งซี้ต้มก่อนจั่งเอามาผัด เพราะว่ามันหยาบ หัวใจไก่ ผัดกินร้อนๆแซ่บ หัวหมูต้ม ต้มแล้วก็ซอย กินกับแจ่วข้าวคั่ว แจ่วข้าวคั่วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หัวหมูต้ม ต้มแล้วก็ซอย กินกับแจ่วข้าวคั่ว แจ่วข้าวคั่วแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เผ็ด ถั่ว ถั่วหอมหอม แซ่บอยู่ แจ่วข้าวคั่วนี่รสชาติเข้มข้นแฮง จักสิกินหยังแหน่มันหลายอย่าง อ้าว กินหัวหมู กินตะเกียบบ่ถนัดบ่ะ กึดกึดกึด กึดกึดกึด ยำกึดกึดดี อืม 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 จิ้มสุดยอด แจ่ว จิ้มแจ่ว หูหมูสองหู กินเบิดบ่เนี่ย คิดว่ากินบ่เบิดดอก เพราะว่ากะเพราก็กินไปก็บ่เบิด บ่มีเบิดจักอย่าง เฮ็ดแนวมาไปเรื่อยก็กินบ่เบิดจักอย่าง อืม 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 แจ่วก็เหลือ หัวหมูก็สิเหลืออยู่ โอ้ย กินบ่เบิดอีกแล้วพี่น้องจ๋า บ่ไหว กระเพาะน้อยไง กระเพาะน้อยตั๊ว กินบ่เบิด กินโน่นอย่างละนิดละหน่อยก็อิ่มแหม เนาะ เอ้า พี่ PEN ก็สิขอตัวขอลาไปก่อน ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ บ่ว่าสิเป็นเมืองไทยหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่ที่ติดตามรับชมวิดีโอพี่ PEN เอาไว้โอกาสหน้าหรือว่ามื้อหน้า เดี๋ยวพี่ PEN มากินอีก <laughs> เนาะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า